โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาครับพบกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางครับ เสิร์ฟก่อนครับลำปางครับแหมยกได้ลูกนี้ ขึ้นฟาดแล้วเป็นคะแนนของกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาครับ
นครราชสีมาได้แต้ม
น้องพีครับ บังพีครับ ฟาดใส่ทาง น้องปีโป้ทัชพลครับ รักชาติฉายา เสิร์ฟมาลูกนี้แอ
นครราชสีมาได้แต้ม
คราวนี้เสิร์ฟไปหน้าขวาไปหาน้องนายจีรพัฒน์ครับ
ดูครับน้องนายพยายามจะเปิดด้วยหัวครับแต่มันปิ้นไง ปิ้นออกหลังไปเลย
สองต่อสี่นะครับกีฬาจังหวัดลำปางยังตามอยู่ครับเสิร์ฟลูกนี้มาโอ้โหยังเปิดได้ครับโอ้โหแต่ห่างเน็ตแล้วแก้ได้ไหมแก้ได้เป็นโอกาสของทางกีฬาจังหวัดลำปางครับขึ้นฟาดแม่ติดเน็ตครับน่าเสียดายครับ
นครราชสีมาได้แต้ม
น้องนายครับ
โอ้โห ดูครับปีโป้ยกมามัน ไกลเน็ตไปหน่อยครับน้องนายก็เลย ฟาดไม่ข้ามครับลูกนี้
ห้า
ดูลูกเสิร์ฟของ น้องบอลครับ เสิร์ฟมาลูกนี้เปิดไม่ดีครับและเรียบร้อยครับเป็นคะแนนของทางลำปางครับ
ลำปางได้แต้ม
น้องบอลเสิร์ฟ
ยกมาน้องไหนโอ้โห ลูกนี้
นครราชสีมาได้แต้ม
เนี่ย น้องพีครับ
น้องพีนะครับเอา
ได้ ได้โอกาสขึ้นฟาดครับเรียบร้อยครับ แปดต่อเจ็ดครับ ยูโรเสิร์ฟ ปีโป้ชงมาลูกนี้ใช้ศีรษะข้ามไปก่อน แล้วดูลูกนี้ครับปีโป้ชงมาใหม่ครับคราวนี้น้องนายขึ้นฟาดเต็มๆครับ
ลำปางได้แต้ม
ดูครับ
โอ้โห
คือ นครราชสีมาครับรับล้นมาครับเป็นฟรีบอลลูกนี้แล้วก็ดูครับปีโป้ขึ้นไม่มีเหลือครับอย่างนี้
จังหวะน้องนายครับ ขึ้นฟาดครับ
มาไหมเกมเสิร์ฟน้องบอลเสิร์ฟมาลูกนี้ครับน้องพีเปิดได้ไหนยกมาแล้วพีฟาดเอาละครับติดบล็อก ติดบล็อกครับลูกมันออกไปครับ
นครราชสีมาได้แต้ม
พีขึ้นฟาดครับ นายโดนบล็อกนายแล้วนะครับแต่บอลออกครับ หลุนนิดเดียวครับ
สำคัญครับช่วงปลายเซตนี่ใครพลาดนี่ถึงก็แพ้ได้เลยนะครับ
อือหือ
นครราชสีมาได้แต้ม
เกมเสิร์ฟมาช่วงปลายเซตครับโอ้โหน้องยูโร
เสิร์ฟแบบนี้หล่อครับ เสิร์ฟไปหาทางน้องบอลครับ
สิบสี่
โคราชนำสิบสี่สิบสองครับ
เอาครับ ต้องเสิร์ฟข้ามก่อนนะครับน้องบอลน้องบอลเสิร์ฟโอ้โหเนี่ยครับจบเลยครับ
นครราชสีมาได้แต้ม สิบห้าสิบสองเกมนักกีฬาเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
และ เป็นกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาครับเอาชนะไปในเซตแรกครับสิบห้าต่อสิบสองครับ
หนึ่งบอล
โอ้น้องบอลเสิร์ฟพลาดครับ
ยูโรครับเสิร์ฟมาลูกนี้หยอดโอ้โห
นครราชสีมาได้แต้ม
แต้มแรกก็เอาเลยครับ
แหม
<laughs>
พ่อค้าขายขนมโคกครับหยอดเก่ง แหมพ่อคุณเอ้ย
สี่
มาครับ
สอง
จะเสิร์ฟโดยน้องยูโรครับโคราชนำลำปางอยู่ สี่สอง ครับ น้องยูโรเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟเอสเลยครับลูกนี้
นครราชสีมาได้แต้ม
เกมเสิร์ฟเริ่มมาครับ
ดูครับจังหวะยูโรเสิร์ฟครับ
น้องบอลเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟสวยครับเอาแล้วครับ
ลำปางได้แต้ม
คุณทำได้ผมก็ทำได้ครับ
บอลเสิร์ฟอัดใส่ยูโรครับ ดูครับโอ้โห พยายามจะงัดขึ้นมางัดไม่ทันครับ
เสิร์ฟให้น้องตีเลยครับ นี่ครับ โอ้โหลูกนี้ฟาดแก้นะครับ
โอ้โห
ลำปางได้แต้ม
เนี่ยเอก
น้องนายครับต้องชมครับลูกนี้ครับ วิ่งย้อนกลับมาครับขึ้นฟาดครับ ยังได้ครับมึงรับไม่ได้จริงๆครับน้องนายจังหวะนี้
น้องบอลครับเสิร์ฟลูกนี้เอาละครับ น้องไนท์ยกมาน้องพีฟาดลูกนี้
เสีย
ยังไงเอ่ยโอ้โหไม่ได้ครับ
นครราชสีมาได้แต้ม
ลูกมันคุกคิกคุกคิกแต่มันไม่ข้ามฝั่งไปครับ
ดูครับจังหวะน้องพี ขึ้นฟาดครับ น้องตีพยายามจะเปิดขึ้นมาเปิดไม่ได้ครับ บอลไปโดนบอลแล้วก็ลงไปครับ สิบสามต่อเก้าครับยังนำอยู่สี่คะแนนครับ
สิบสาม เก้า
ถ้าโคราชได้แต้มนี้นี่จะเป็น match point เลยนะครับเนี่ย เอาครับยูโรเสิร์ฟหยอดโอ้โห วันนี้ลูกหยอดทำงานจริงๆครับยูโร
นครราชสีมาได้แต้ม
บอลนี่เหมือนรู้อยู่แล้วนะครับวิ่งมาจะโหพยายามจะเปิดด้วยซ้ายแล้วมัน
มันไซส์ครับเตะไม่โดนนะครับ
ไม่รู้รองเท้ามีรูหรือเปล่าครับแฮ
อีกแต้มเดียวเกม
match point ครับสิบสี่ต่อเก้าครับ
เก้า สิบสี่
เอาละครับต้องข้ามเท่านั้นนะครับ น้องบอลเสิร์ฟมาเอาละครับ ยกชงเองกินเองเรียบร้อยเลยครับ
นครราชสีมาได้แต้ม
โอ้โหน้องพีครับลูกนี้ชงเองกินเองแต้มสุดท้าย
สิบห้าเก้าเปลี่ยนนักกีฬาเส้นหลังครับ เปลี่ยนแดน
และสุดท้ายครับก็เป็นกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาครับเอาชนะไปครับสองต่อศูนย์เซตครับ
เชิญผู้จัดการทีมผู้สอนผู้เล่นสำรองครับนักกีฬาเสื้อใส่ในกางเกงให้เรียบร้อยนะครับ
นี่ครับน้องพีเปิดเองชงเองแล้วก็กินเองครับ เรียบร้อยครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่สองโรงเรียนกีฬาเทศบาลนคร นครราชสีมาชนะ สิบห้าต่อเก้า สรุปผลการแข่งขันโรงเรียนกีฬาเทศบาล